สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำรูปแมวน่ารักน่ารักนะคะ ติดค้างคอมเมนต์ของคุณยูกิ หรือเปล่าเนาะบอกว่าช่วยสอนทำรูปน้องแมวน่ารักน่ารักให้หน่อยนะ คือค้างไว้นานมากต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ วันนี้มาลงให้แล้วนะคะ และขอบคุณมากที่แนะนำเข้ามานะคะ ในวิดีโอนี้เราใช้เม็ดขนาด 6 มิลทำค่ะ เป็นคริสตัล 6 มิลของจีนนะคะ เส้นละ 20 บาทค่ะ ได้ประมาณ 95-100 เม็ดค่ะ เอ็นเราใช้เบอร์ 30 นะคะ ตัดเอ็นมา 1 เส้นนะคะ เริ่มต้นค่ะ ใส่สีฟ้า 1 ขาว 3 แล้วก็ฟ้า 1 ส่วนเม็ดสีฟ้าทางซ้ายลงมานะ ให้เป็นวงกลม 5 แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้าย 4 เม็ดนะคะ 4 เม็ดสีฟ้าล้วนสวนลงมาค่ะ เส้นทางขวา ร้อยสอดเอ็นข้ามไป 1 ค่ะ เส้นทางซ้ายค่ะ ใส่ 3 เม็ดสวนลงมานะคะ จะเป็นวงกลม 5 นะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป 1 ค่ะ ใส่ 3 สวนลงมาเป็นวงกลม 5 ค่ะ ขวานะคะ สอดเอ็นข้ามไป 1 ค่ะ แล้วก็ทางซ้ายเราใส่ 3 เม็ดนะคะ สวนลงมา จะเห็นว่าเราทำวงกลม 5 ทั้งหมดเลยนะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป 2 ค่ะ ใส่ 2 เม็ดสวนลงมานะคะ แล้วก็ขวาสอดเอ็นไป 1 เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ใส่ 4 เม็ดทางซ้ายสวนลงมา แสดงว่าตรงนี้เป็นวงกลม 6 ค่ะ เส้นทางขวาค่ะ สอดเอ็นข้ามไป 2 นะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้าย 3 ตรงนี้ก็ทำวงกลม 6 เหมือนกันนะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะ ข้ามเม็ดสีฟ้ากับเม็ดสีขาวไปนะคะ แล้วก็ใส่3เม็ดสีขาวสวนลงมา เป็นวงกลม6ค่ะ แถวนี้ทำวงกลม6ทั้งแถวนะคะ ตรงนี้เส้นทางขวาให้ร้อยสอดเอ็นไป3เม็ดค่ะ แถวจะมาเจอกันเราจะร้อยเพิ่มมา1นะคะ เป็น4เม็ดค่ะ อยู่ใน N4 ใส่2เม็ดสวนลงมา ให้เป็นวงกลม6ค่ะ จะสวนหรือว่ามัดก็ได้นะคะ วิดีโอจะใช้วิธีมัด ให้ลายมันแน่นๆนะคะ แล้วก็ให้เอ็นมาอยู่2เม็ดตรงนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่ค่ะ ใส่3เม็ดทางซ้ายสวนลงมาให้เป็นวงกลม5ค่ะ ขวานะคะ ร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะ อยู่ใน N3 ใส่ทางซ้าย2เม็ดสวนลงมา แสดงว่าตรงนี้เป็นวงกลม5ค่ะ เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่2ส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะ แถวนี้ทำวงกลม5ทั้งแถวนะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะ พอถึงตรงนี้แถวจะมาเจอกันนะคะ ขวาให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไป3นะคะ เราจะทำวงกลม5ตอนนี้อยู่ใน N 4เม็ด ให้ใส่1เม็ดสวนลงมานะคะ แล้วก็เส้นทางขวาร้อยไปรอบๆ4เม็ดค่ะ ก็คือร้อยให้ 5 เม็ดตรงนี้ เชื่อมติดกันสวยๆนะคะ
หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วให้เราร้อยย้ายเอ็นมาเม็ดนี้นะคะ เม็ดที่กระพริบสีแดงตรงนี้นะ เราจะขึ้นส่วนหัวค่ะ ถ้ามองไม่ออกว่าเป็นเม็ดไหนให้นับเม็ดสีขาวที่ติดกับเม็ดสีฟ้าเม็ดที่1ค่ะ 2ค่ะ 3นะคะ อยู่ที่เม็ดที่3ตรงนี้นะคะ ให้เอ็นอยู่เม็ดนี้นะ อยู่ให้ถูกเม็ดนะคะสำคัญเลยค่ะ จากนั้นให้เราใส่ทางซ้าย5เม็ดสวนลงมา มันจะเป็นวงกลม6ค่ะตรงนี้ แล้วเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะ ร้อยสอดเอ็นเม็ดให้ถูกเม็ดนะคะ มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้าย4ค่ะ สวนลงมาค่ะ ก็จะเป็นวงกลม6นะคะ ตรงนี้ ขึ้นมาวงกลมละ6เม็ด2วงแล้วนะ ขวาร้อยสอดเอ็นมา1ค่ะ ร้อยสอดเอ็นมา1มันอยู่ในเอ็น2ใช่ไหมคะ ใส่3สวนลงมา แสดงว่าตรงนี้เป็นวงกลม5ค่ะ อย่าเพิ่งสอดเอ็นนะ เส้นทางขวาอย่าเพิ่งนะ ให้ใส่เม็ดทางซ้าย4เม็ดสวนลงมาก่อน แล้วก็ใส่ข้างละเม็ดส่วนเม็ดทางซ้ายลงมานะคะ ใช้เส้นทางซ้ายค่ะ ร้อยไปด้านข้าง1เม็ดนะคะ แล้วก็เส้นทางซ้ายใส่4เม็ดสวนลงมาค่ะ4บวก2ด้านล่างเป็นวงกลม6นะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะ มันก็จะอยู่ในเอ็น3เม็ดนะ ตรงนี้ให้ใส่2เม็ดสวนลงมาค่ะ ก็จะเป็นวงกลม5ค่ะ เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะ เทคนิคการร้อยตุ๊กตาพยายามใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะ อย่าใส่เม็ดขาดหรือเกินนะคะ วิดีโอใส่3เราก็ใส่3สวนลงมา แค่นั้นเองค่ะ งานลูกปัดไม่ยากนะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะ ตอนนี้เอ็นอยู่ในเม็ด2เม็ด ให้เราใส่3เม็ดทางซ้าย สวนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะ ตรงนี้ จากนั้นขวาร้อยสอดเอ็นไป2นะคะ วิดีโอสอดเอ็นกี่เม็ด เราก็ทำตามวิดีโอไปเลย แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆค่ะ ซ้ายค่ะใส่2เม็ดสวนลงมาเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้ เรากำลังทำส่วนหัวแถวที่2ขึ้นมานะคะ ขวาสอดเอ็นไป1ค่ะ แล้วก็ซ้ายใส่4เม็ดส่วนเม็ดที่4ลงมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นวงกลม6ค่ะ แล้วก็เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดนะคะ ใส่ทางซ้าย2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาเป็นวงกลม5ค่ะ เส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะ ก็จะอยู่ในเอ็น2เม็ดนะแล้วเราก็ใส่ทางซ้าย3เม็ด สีชมพู1ด้านบนค่ะเราสวนสีชมพูลงมานะคะ ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นไป1เม็ดค่ะ เอ็นก็จะอยู่ในสีชมพู2เม็ดนะ ให้เราใส่ทางซ้าย3เม็ดสวนลงมาจะเป็นวงกลม5แล้วเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะ อันนี้จะเหมือนทำส่วนโบของลูกแมวนะคะ ต่อไปใส่ทางซ้าย5เม็ดค่ะ ไม่สวนนะทางซ้าย5เม็ดแล้วเราก็ใช้เส้นทางซ้าย ร้อยย้อนมาที่เม็ดที่4ถ้านับจากด้านบนลงมานะคะ มันก็จะเรียงกันเป็น4เม็ดแบบนี้นะ เหมือนจะทำส่วนหูของแมวค่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่1เม็ดสวนลงมา แล้วเส้นทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะ ซ้ายใส่4เม็ดสวนลงมาค่ะถ้าวิดีโอเร็วไปแล้วดูไม่ทันเราสามารถปรับการดูวิดีโอได้ให้กดไปที่มุมขวาด้านบนของวิดีโอนะ แล้วก็ไปปรับให้มันช้าลงค่ะเราสามารถปรับได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ซ้ายค่ะเราจะใส่4เม็ดนะคะ4เม็ดสีฟ้า แล้วใช้เส้นที่เราใส่เม็ดนะคะ ร้อยย้อนขึ้นไปที่เม็ดแรก คือให้เรียงกันเป็น4เม็ดแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่1เม็ดสีขาวสวนลงมาค่ะ ขวาสอดเอ็นไป2ค่ะ ซ้ายเราก็ใส่2เม็ดส่วนลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็นวงกลม5ค่ะ วิดีโอทำวงกลม5วงกลม6เราก็ทำตามวิดีโอไปนะคะ ถ้าเราทำตามวิดีโอทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็จะออกมาเหมือนกับในวิดีโอเลยค่ะ ถ้าเราใส่ผิดแค่1เม็ด ลายก็จะเพี้ยนไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่เม็ดให้ครบใส่ให้ถูกฝั่งนะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะ อยู่ในเอ็น2เม็ดค่ะตอนนี้ ใส่ทางซ้าย1เม็ดและใช้เส้นทางซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดที่กระพริบสีแดงค่ะ ก็จะกลายเป็นสีฟ้าวงกลม5นะคะ แล้วก็ซ้ายใส่สีขาว2เม็ดส่วนลงมาค่ะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป3นะคะ อยู่ในเอ็น4เม็ดค่ะ ต้องขออภัยค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part 2นะคะ part 2มีอยู่ท้ายคลิปค่ะสามารถทำต่อได้เลยนะคะ